สวัสดีจ้าเพื่อนๆสาววาริน in Finland ค่ะทักทายกันเช่นเคยค่ะวันนี้อยู่ที่บ้านหลังเลิกงานจ้ะเพื่อนๆสาววารินก็ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรพอวันนี้เพิ่งมาทำก็เลยมาทำเมนูแกงเห็ด ให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ โอเคแกงเสร็จแล้วเพื่อนๆอันนี้ก็คือสตาร์ทคลิปแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้จะกินโชว์ร้อนๆเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสาววรินจะพาชิมก่อนจ้ะ โอ้ยตายไปตะลวกปากเทนบาทนี่ อืม ถ้ามีใบแมงลักนะเพื่อนๆใบแมงลักแบบบ้านเราใหม่ๆนะเพื่อนๆนะสดๆใหม่ๆแต่ว่าสาวรินมันมีแบบแช่ฟิตนะนะเพื่อนๆความหอมของใบแมงลักมันยังไม่ออกเท่าไหร่มันไม่เหมือนของสด แต่ก็พอแก้ขัดได้พอแก้ขัดได้อืม มาได้จ้ะมากินน้ำกันมาซิมน้ำกันแกงเห็ดจ้ะ อันนี้ก็คือเห็ดอะไรปะเดี๋ยวอันนี้เห็ดผึ้ง ขาลายด้วยนี่อันนี้หัวมันอันนี้มันจะเป็นดอกอย่างเงี้ย นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ เห็ดผึ้งขาลาย อืม แซ่บมากๆเลยจ้ะ แซ่บมาก เนื้อของเห็ดผึ้งขาลายมันจะกรุบกรุบไม่นิ่มนะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบ เด้งๆอ่ะเด้งๆกรุบๆนะเพื่อนๆนะ อืม ร้อนร้อน แต่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานมันจะต่างกันเพื่อนๆอันนี้เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานมันจะเนื้อมันจะนิ่ม ยุ่ยๆนิดนึงเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเห็ดผึ้งหวาน เนื้อมันจะนิ่มๆยุ่ยๆดอกมันก็จะหอมๆเวลาเรามาต้มหรือว่าเอามา เอามาลวกน้ำร้อนเพื่อดอกเห็ดผึ้งหวานมันจะหอมมีกลิ่นเฉพาะตัวแต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายจะไม่มีกลิ่นหอมเลยจ้ะไม่มีกลิ่นอะไรเลย แต่เนี่ยมันหอมแล้วก็เนื้อจะนิ่มๆยุ่ยๆนะ อืม อืม อร่อยไปคนละแบบเพื่อนๆนิ่มๆ เห็ดมันปูนี่เห็ดมันปูเหลืองๆเนี่ย หลังเลิกงานจะเพื่อนๆสาววลินก็เลยแบบ เห็ดที่ไปหามาได้นะเพื่อนนะไม่มีเวลาทำเนาะสาววลินก็แบบว่าค้างคืนไว้ก่อนเอาไว้แบบ หลังบ้านความเย็นตอนคืนความชื้นมันมันช่วยให้เห็ดไม่เน่าเนาะ อืม ก็ร้อน <laughs> อืม อันนี้เห็ดดำ เห็ดดำเห็ดดำ นี่ ขาเหลืองๆเลยเห็ดดำขาเหลืองๆ อ๋อ โอ้ยร้อน เห็ดดำกับเห็ดมันปู มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นแบบฉุนๆ เห็ดดำกับเห็ดมันปูเนี่ย คนไทยบางคนจะไม่ชอบกินเห็ดมันปูหรือว่าเห็ดดำเพราะกลิ่นมันแรงจ้ะกลิ่นมันแรงกว่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย แต่คนคนเอ่อคนไทยคนไทยจะไม่ค่อยชอบกินเป็นบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนนะหมายถึงว่ามันมีกลิ่นนะเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นถ้าเรามาทำกับข้าวพวกเห็ดมันปูหรือว่าเห็ดดำนี่เราควรจะแบบว่า ใส่เครื่องให้มันหนักๆหน่อยแบบว่า เน้นเครื่องเพื่อจะไปกลบกลิ่นของเห็ดนะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบนั้นแล้วมันจะอร่อยเลย ถ้าเราแบบว่า เอามาดมดูหรือว่าไปลวกเอาไปทำอย่างอื่นแบบว่าที่ไม่เครื่องไม่แน่นเครื่องไม่แบบดับกลิ่นอ่ะกลิ่นของเห็ดมันจะออกมาเลยจ้ะมันจะติดอยู่จมูกอ่ะ เนี่ยจะอ่านหมายถึงว่าพูดให้ฟังว่าบางคนคนไทยก็จะชอบบางคนส่วนมากสาวรินได้ฟังมาส่วนมากไม่มีคนชอบนะเห็ดมันปูอ่ะแต่เขาไปทำพายไปทำซอสเนี่ยโอเคแต่ไม่เป็นไร อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวสาวรินพาไปทำแกงเห็ด แกงเห็ดมันมีหลากหลายเพื่อนๆเดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงนะแกงเห็ดมันมีหลากหลายหมายถึงว่าแล้วแต่ว่าเราจะไปดัดแปลงเป็นแกงแบบไหน จะแกงลาวก็ได้แกงแบบอีสานหรือแกงแบบไทยๆก็ได้นั่นเพื่อนนะอันนี้สาวรินจะออกแกงออกไทยๆนิดนึงกึ่งๆแบบว่าไม่ไม่ไทยมากแล้วก็แบบไม่ลาวมากอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆมันก็เลยมีปลาทูน่าเข้ามาเพื่อนๆอ่า ไม่ได้แกงแบบใส่หน่อไม้นะอันนั้นแกงใส่หน่อไม้มันก็จะเหมือนจะอีสานนิดนึงนะเพื่อนนะไม่ได้ใส่แบบมะขามหรือใบผักติ้วอะไรนี่นะอันนี้มันจะแกงออกแบบว่ากึ่งไทยนิดนึงไม่ไม่ไม่อีสานมากเกินไปอันนี้สามารถแบบคนภาคกลางหรือว่าคนอีสานกินได้ทุกภาคเลยเพื่อนๆเอาจริงแบบหมายถึงว่าเราสามารถดัดแปลงเป็นแบบหลายๆแกงได้ไม่ใช่แต่จะเป็นเน้นแต่แกงลาวนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็สามารถดัดแปลงได้เพราะว่าเนื้อปลาทูน่านะอันนี้ใส่เนื้อปลาทูน่ากระป๋องด้วยนะเพื่อนๆมันจะทำให้แบบว่า แกงของเรามีความนุ่มละมุนปากเออมากขึ้นนะไม่แบบว่า อะไรล่ะรสชาติกลางๆนะเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็เติมเติมเข้าไปนะ แบบอยากให้เพื่อนๆลองเมนูนี้นะเพื่อนๆถ้าใครไม่เคยไม่เคยลองนะหมายถึงว่าเห็ดที่บ้านเราก็มีเพื่อนๆเห็ดที่ไหนก็ทำได้หมดจ้ะ ขอให้เป็นเห็ดแค่ปรุงว่าใส่อะไรก็เหมือนกันแค่นั้นแหละเพียงแต่ว่า บอกว่าทำแกงแบบไหนแค่นั้นเองเห็ดที่บ้านเราอร่อยเยอะแยะอร่อยกว่าที่ฟินแลนด์อีกเห็ดบ้านเราน่ะ ก็ทำได้จ้ะเมนูนี้โอเคจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้ะไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะสาวรินก็จะกินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง แล้วก็นั่นแหละจะให้เพื่อนๆดูวิธีทำเนาะสาวรินทำคลิปไว้แล้วจ้ะ ไปจ้ะ <laughs> อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งขาลายหัวส้มนั่นเพื่อน อันนี้เตรียมไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เห็ดมันปูแล้วก็เห็ดดำจ้ะ ฉีกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือบวบ บวบฝรั่งนะเพื่อนๆ ใหญ่มาก เออ หน้าบริ <laughs> แบบหน้าบริเพื่อนบ้านของบีก็ให้มาจ้ะ น้องบีก็ให้มา อันนี้ต้มน้ำร้อนๆนะเพื่อนสาวลินก็จะล้างทำความสะอาดเห็ดก่อนเนาะ เห็ดมันปูกับเห็ดไอเนี่ย ต้มล้างรวมกันได้จ้ะ มันเห็ดคล้ายๆกันเนาะ นิ่มๆ ฉีกง่าย อ่า ต้มต้มล้างล้างทำความสะอาด เคลียร์เคลียร์นิดๆเพื่อนๆให้แบบสิ่งสกปรกมันหลุดออกจากเห็ด คนไปคนมาเบาๆ แล้วก็นี่เลยจ้ะ ไม่ต้องต้มนานนะเพื่อนๆนะ แค่แบบว่าเออ เห็ดมันสลดแล้วก็คนๆไปคนมาให้สิ่งสกปรกมันหลุดออกจากตัวเห็ดสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะตักออกเลยจ้ะ เห็ดอันนี้หมายถึงว่าไม่ต้องต้มเลยก็ได้ ถ้าเราไปทำกับข้าวก็ได้ แต่สาวลินส่วนมากจะก่อนจะทำกับข้าวชอบเอามาต้มล้างทำความสะอาดก่อนทุกครั้งจ้ะ นี่แล้วก็ตักออกจ้ะ อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งขาลายนะเพื่อนๆนะ สาวลินก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ เปลี่ยนหม้อใหม่จ้ะ อันนี้ก็คือแบบว่าวิธีที่จะทำไม่ให้เห็ดผึ้งขาลายเราดำนะเพื่อนๆนะ คือต้มน้ำร้อนๆนี่แหละจ้ะ สาวลินก็จะขูดไอ้ที่มันขาขาดำๆลายๆออกเนาะ ก็จะหั่นๆแล้วก็ล้างลงหม้อเลยจ้ะ ขูดขูดออกอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัดตัดใส่หม้อเลยจ้ะ มันจะไม่ดำนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราตัดตัดขูดขูดออกแล้ววางไว้ข้างนอก จนเสร็จหมดแล้วเราค่อยไปต้ม แล้วก็เอาจับใส่หม้อทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ตอนนั้นน่ะ เห็ดมันจะดำอย่างรวดเร็วมากจ้ะ เห็ดอันนี้อร่อยนะเพื่อนๆ แต่ไม่ชอบตรงที่ขามันดำเร็วมากจ้ะ มันต้องใช้ความเร็วมากเลยเพื่อนๆ เวลาจะจะทำเห็ดอันเนี้ย ไม่อยากให้แบบว่าเนื้อมันดำมาเพื่อนๆ แล้วเวลามันดำแล้วมันไม่น่ากินนะเพื่อนๆนะ เนี่ยจะวิธีที่แบบไม่ให้มันขามันดำมันก็ต้องทำอย่างนี้เนาะ น้ำร้อนๆเลยจะขูดๆแล้วก็ตัดตัดตัดใส่หม้อเลยจะอย่างรวดเร็ว นี่เห็นไหมเพื่อนๆ น้ำร้อนๆคนไปคนมาจ้ะเนี่ยเห็นไหม ขาไม่ดำเลยจ้ะ ขาวจั๊วเลย น่ากินเลยจ้ะ ขาวจั๊วเหมือนเห็ดผึ้งหวานเลยเพื่อนๆทีนี้โอ้ยน่ากินเลย สวยเลยจ้ะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เห็ดไม่ดำจ้ะ แต่จะว่าไม่ดำเลยมันก็ไม่ใช่นะ มันก็จะมีแบบเคลือบๆนิดหน่อยนะเพื่อนๆเนาะ แต่เอาจริงๆโดยรวมแล้วก็คือขาวจ้ะ แต่ปกติถ้าจะตัดแล้ววางไว้แล้วค่อยไปลวกเนี่ยดำปีเลยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เห็ดผึ้งผึ้งหวานเนี่ยมันจะนิ่มๆยุ่ยๆ แต่ถ้าเห็ดผึ้งขาลายมันจะแข็ง อันนี้ก็คือมาเตรียมพริกแกงของเรามันก็จะมีหอมกระเทียม นิดหน่อยแล้วก็พริกสด ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจจ้ะแล้วก็ไปโขลกใส่รวมกันเป็นพริกแกง อ่า เป็นพริกแกงแล้วก็ตำตำโขลก ให้ละเอียดประมาณนี้ หยาบๆก็ได้แล้วแต่ นี่ล้างครกเลยจ้ะในหม้อ หม้อแกง ตักพริกแกงลงไปในหม้อละลายน้ำล้างครกลงไปด้วย ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้เพิ่มความหอมจ้ะ แล้วก็ทูน่าจ้ะ ทูน่ากระป๋อง สาววลินใช้หนึ่งกระป๋องจะจะเป็นทูน่าน้ำก็ได้ทูน่าน้ำมันก็ได้แล้วก็เทน้ำออก วิเทหมายถึงว่าถ้าเป็นน้ำมันนะเพื่อนๆให้เทน้ำมันออกแล้วก็เอาแต่เนื้อทูน่าแต่ถ้ามันเป็น น้ำที่มันทูน่าเป็นน้ำเพื่อนๆเราเราเทน้ำใส่ในหม้อได้เลยนะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำในทูน่ามันอร่อยนะ เออไม่จำเป็นต้องเทน้ำทิ้งที่มันแบบว่าทูน่าในน้ำเฉยๆอ่ะ ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าจ้ะเริ่มปรุงรสกันเลยจ้ะ ผงนัวจ้ะ แล้วก็รสดีจ้ะ แล้วก็สุดท้ายก็เติมน้ำปลาไปนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะ ชิมรสตามชอบจ้ะ หยอดน้ำปลาไปนิดนึง น้ำเดือดอีกรอบแล้วก็ใส่บวบของเราลงไปบวบฝรั่งหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะพอคำเนาะ ตามด้วยเห็ดจ้ะเห็ดที่เรา ล้างน้ำเย็นผ่านน้ำเย็นอีกทีหนึ่งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเพื่อนเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ตักใส่หม้อจ้ะ เห็ดเรามันสุกแล้วเพื่อนๆไม่ต้องแบบอะไรมากมายมันสุกเรียบร้อยแล้วเอาช้อนฟองออกที่ไม่ต้องการ โอเคแค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนอ๋อยังไม่เสร็จ คือต้องใส่ใบแมงลักตบท้ายนะเพื่อนๆนะใบแมงลัก สาวบรินไม่มีใบแมงลักสดเลยเพื่อนๆถ้าเป็นบ้านเรานะแบบใบแมงลักสดๆนะเพื่อนๆมันจะหอมอร่อยมากเลยจ้ะ สาวบรินก็คงได้ใบแมงลักจากตู้ฟิตเหมือนเดิมจ้ะ ทุกอย่างสดยกเว้นใบแมงลักจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมพอออกจากตู้ฟิตปุ๊บเนี่ยใบแมงลักมันก็จะเป็นหักๆยุ่ยเอ่อแบบแบบเป็นแบบเป็นผงอะ เอาแค่กลิ่นนะเพื่อนๆความสวยงามนี่ไม่มีเลยจ้ะใบแมงลัก เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะประมาณนี้นี่เห็นไหม พร้อมเสิร์ฟเลยจ้านี่หอมอร่อยแน่นอนจ้ะชิมแล้วอร่อยมาก หน้าตาดีเหมือนเดิมจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ้ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวริน in Finland ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย